วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หัวหินนะครับ เรามีงานแข่ง Dustman โอ้ก็เป็นงานจักรยาน Gravel นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูก็คือเมื่อวานเนี่ยไปลงทะเบียนมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เสื้อเก๋ๆได้บิบอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็มาพักใกล้ๆนี่ โรงแรม บ้านเลขที่ 9 นะครับผม number 9 ก็น่ารักดีนะอยู่ใกล้ๆนี้ เดี๋ยวเราไปที่งานกัน เอาย่ามาดี
จะเป็นคู่เฮียกวงนะ
อ๋อละโอเค ได้เลย
ก็คือจะต้องเข้าถ้าท่าน
สวัสดี
Alright. Explore for the Dust Man Ready? The Gravel Journey. 3, 2, 1, let's go!
หลังจากที่ปล่อยตัวมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ปั่นกันมาอย่างเร็วเลยนะครับ แล้วก็ประมาณสัก 1 กิโล ก็เจอกับทางเป็นประเภท Single Track นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว เพราะว่า หลายคนก็มีรถแบบหลายอย่างมากเลยนะครับสำหรับงานนี้ คือมีรถหลากหลายประเภทจนผมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับ งานนี้ มีตั้งแต่แบบคนใช้ road bike นะครับ อาจจะใส่ยางใหญ่ขึ้นมานิดนึง พวกรถ gravel โดยเฉพาะรถแบบ XC อย่างที่เจฟใช้นะครับ หรือว่าเป็นพวก full sus hardtail ในนี้มีหมดเลยนะ รถแบบหนักๆหน่อยอย่างเช่น enduro พวก free ride รถ trail พวกนี้นะครับก็มีนะครับผม แล้วก็พวกเป็นเสือภูเขา mountain bike vintage นะครับผมก็เห็นนะครับ แล้วก็ที่แบบแปลกสุดๆเลย <laughs> ก็คือมีน้องเขาใช้แบบว่ารถ fix gear เนี่ยเอามาลง gravel ก็มีเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วนะ ผมมองว่าสนามอย่างเงี้ยนะครับ เราจริงๆแล้วใช้รถอะไรก็ได้นะครับ อาจจะมีการปรับแต่งให้เข้ากับสนามสักนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ซะมากกว่า
สุดๆมาก็ระเบิดเลย ช่วงแรก
ก็สำหรับ section แรกนะครับ section ที่เป็น single track นะครับผมว่าสนุกที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าโอ้โหมันลุยมันคลุกฝุ่นสนุกสนาน Dustman แบบสมชื่อเลยนะครับ โอ้โช้คที่ใช้เนี่ยก็ผมตั้งไว้ช่วงยุบ 110 นะครับ ใช้หมดเกลี้ยงเลย <laughs> รู้สึกมันมากสนุกมาก โดยเฉพาะตอน descent ตอนขาลงนะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่อะดรีนาลีนแบบหลั่งพล่านตื่นเต้นมากนะครับ ก็สนุกมาก งานนี้ก็มีอุบัติเหตุพอสมควรนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็มีบางคนก็มีล้มหมูแดงอะไรไปบ้าง แต่ว่าทางผู้จัดเขาก็มีเรื่องของการดูแลเรื่องของความปลอดภัย มีรถพยาบาล มีmarshal คอยดูแลอย่างดีนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะสำหรับงานนี้นะครับก็จะแบ่งหลักๆก็จะเป็น 2 รุ่น รุ่น 120 แล้วก็รุ่น 60 กิโลเมตรนะครับส่วนผมเนี่ยลงรุ่น 60 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นแบ่งย่อยออกมาอีก ก็เป็นรุ่น buddy ก็คือจับคู่กับเพื่อนนะครับผมก็สนุกมากเลย ต้องบอกว่าคราวนี้นะครับเป็นอะไรที่ last minute ทุกอย่างเลย <laughs> รู้สึกว่าคราวนี้ลืมนู่นลืมนี่ตลอดตั้งแต่มาวันแรกเลยครับ ก็รู้สึกตัวว่าอ้าวลืมกระติกน้ำก็ต้องโทรไปบอกทางเพื่อนทาง buddy นะครับว่าเออฝากติดมาด้วยอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็แม้แต่ในเช้าวันงานนะครับ ขับมาถึงงานแล้วก็อ้าวลืมรองเท้าไว้ที่รีสอร์ทที่โรงแรมนะครับ ก็วิ่งกลับไปเอาโชคดีนะที่พักใกล้ๆนะครับ ก็ยังกลับไปทันนะครับ ต้องบอกว่าไอ้งานนี้นะครับ ไร่ที่เราจัดงานเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกับตัวเมืองหัวหินประมาณสัก 30 กว่าโลเลยทีเดียวครับ 30-40 โล เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าพักใกล้ๆหน่อยก็น่าจะดีกว่านะครับ เช้าจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับผม
เอาเว้ยโอ้ยไม่ตุดเว้ยไม่ตุดเว้ย เฮ้ย
หนึ่งคำถามนะครับที่ผมปั่นๆไปแล้วก็จะขึ้นแวบขึ้นมาในหัวตลอดเวลาเลยนะครับ ว่าเอ๊ะมาขี่ Dustman ครั้งนี้แล้วนะครับ เจอสนามเจอสถานการณ์แบบนี้แล้ว มันควรจะใช้รถแบบไหนถึงจะเหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่าบางช่วงนะครับ อย่างช่วงแรกๆเนี่ยรถ XC รถเสือภูเขาเนี่ยน่าจะเหมาะนะ โดยเฉพาะในช่วงที่แบบขรุขระเยอะๆ ดิ่งเยอะๆเนี่ยรถ trail เนี่ยก็น่าจะดีนะ แต่ว่านะมันก็จะมีช่วงที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นถนนปูนถนนดำนะครับ ถ้ารถหมอบไปเลยหรือว่ารถ gravel นะครับก็น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าทำความเร็วได้สูงกว่านะครับ แล้วยางล่ะ มันน่าจะใช้บางยางแบบไหน เพื่อนๆเห็นเส้นทางแล้วรู้สึกไงครับ มันต้องรถแบบไหนถึงจะเหมาะ
ได้ละ
เออ
ดื่มน้อยนะดื่มน้อยเชิญเชิญ
เออ โคตรเหนื่อย
พักคาเด็ก ผมยังแพน
เห็นแท่งสีน้ำเงินไหม ชันปาดเลย อ๋อเดินกันใหญ่ เกียร์หมดแล้วนะเนี่ย
บอกแล้วให้มันกินขนมปังไม่กิน
<laughs> หมดแรงหมดแรง
บอก
อันนี้มาแข่งแบบ buddy ต้องรอ เพื่อนนิดนึง จะได้ไปด้วยกัน ก็ มี รุ่นการแข่งขันนะมี60กับ120นะแล้วก็อย่าง60เนี้ยมันก็แบ่งเป็นรุ่น buddy ก็มีนะ ยังไง buddy มา มีพ่อครัวกลางป่าด้วย
ไม่ได้เลยของนี้
พูดถึงความรู้สึกนะครับ ชอบมากเลย รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากขี่แล้วก็รู้สึกถึงเมื่อตอนสมัยวัยรุ่นนะครับ ที่ขี่ freeride ก็ดิ่งลงเขาอย่างนี้ โอ้โหมันมากเลย รู้สึกตื่นเต้น ก็คราวหน้านะ น่าจะต้องลองแล้วล่ะ น่าจะต้องลองรุ่น 120 แล้วล่ะ แล้วก็อ๋อลืมตอบคำถามเลยเมื่อกี้ที่คุยกันว่ารถอะไรน่าจะเหมาะที่สุด ผมว่านะ ถ้าเป็นรถ gravel ไปเลยเนี่ย มันน่าจะดีที่สุด เพราะว่ามันมีถนนปูนเนี่ย ถนนดำเยอะพอสมควรนะ ผมว่าน่าจะเกือบๆ 50%เลยนะ แล้วก็ทำแต้มทำเวลาก็น่าจะตรงนี้แหละครับ ตรงที่เป็นถนนดินเนี่ย แต่ว่ายางก็ คงต้องเป็นยางที่เป็น gravel โดยเฉพาะนะ ส่วนคราวหน้าผมคิดว่าก็คงใช้เสือภูเขาเหมือนเดิมแหละ แต่อาจจะเปลี่ยนยางให้มันเป็นยางที่slick มากขึ้น อาจจะแค่สัก 700คูณ40 อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นดอกพวก half pack อะไรเงี้ย ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองลงรุ่นใหญ่อ้อลืมบอกไปเขามีนะ เขามีแข่งคราวหน้าเนี่ยรู้สึกจะเป็นที่เชียงรายนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลย ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมนะครับ ขอบคุณทางเมนทาแกรมที่ชวนมานะครับ คราวนี้สนุกมาก รู้สึกประทับใจเลย แล้วก็คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองอีกแล้ว รู้สึกติดใจแล้วนะครับสำหรับสายฝุ่นทั้งหลาย ใครที่ชอบสายฝุ่นหรือชอบ gravel ก็ชี้แนะแนะนำกันได้นะครับว่ามีตรงไหนที่น่าไปน่าขี่ แล้วก็โดยเฉพาะใกล้ๆกรุงเทพมีที่ไหนนะครับที่ไปลุยกันได้นะครับ ก็ลองแนะนำลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วเพื่อนๆมีใคร ไปลุย gravel ที่ไหนยังไงเล่าให้ฟังกันด้วยนะ ขอบคุณมากที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวัยรุ่น แล้วเจอกันปั่นต่อไป